สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอผมต้าเหมือนเดิมนะครับในรายการต้ากับตูนครับรายการที่จะมาพูดคุยกับแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยไทยลีก 1 2 3 หรือเป็นฟุตซอลเนี่ยถ้ามีประเด็นเด็ดน่าสนใจเนี่ยเราเจอกันทางช่องทางนี้เป็นประจำนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่จะมาสรุปฟุตบอลไทยลีกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับดูคู่แรกเราไปดูทรูแบงคอกกับทาง BG ปทุมนะครับคู่นี้สรุปว่าเป็นทางทรูแบงคอกเปิดบ้านเอาชนะ BG ปทุม2-0นะครับโดยได้ประตู 1-0 จากทางวันเดอร์ลุยส์ในนาที 62 นะครับแล้วก็เป็นทางมามุดดาฮัตฮามากดเป็น 2-0 ในนาที 88 ครับทำให้ทรูแบงคอกเนี่ยเก็บเพิ่มเป็น 23 คะแนนขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงจี้บุรีรัมย์เหลือแค่แต้มเดียวนะครับโดยคู่นี้เนี่ยทางทรูแบงคอกกับทางบุรีรัมย์เนี่ยจะเจอกันในวันที่ 30 ตุลาคมเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับส่วนทาง BG ปทุมเนี่ยมี 17 คะแนนครับอยู่ที่อันดับ 7 ของตารางเหมือนเดิมนะครับคู่ที่ 2 มาดูที่เกมราชบุรีเจอกับทางชลบุรีครับคู่นี้ก็สรุปว่าจบกันที่ผลเสมอกัน 1-1 นะครับโดยเป็นทางชลบุรีขึ้นนำก่อน 1-0 ในนาทีที่ 46 จากทางยูบยองชูนะครับแล้วก็เป็นทางราชบุรีมาตีเสมอในนาทีที่ 58 จากแดนเล่นะครับทำให้ราชบุรีเนี่ยคะแนนเพิ่มเป็น 21 คะแนนเกาะกลุ่มหัวตารางต่อไปส่วนทางชลบุรีเนี่ยเก็บได้แต้มเดียวครับมี 22 คะแนนตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์อยู่ 2 แต้มนะครับคู่ต่อมาเป็นทางสุโขทัยกับทางการท่าเรือนะครับก็สรุปว่าเป็นทางท่าเรือเนี่ยเก็บชัยชนะต่อเนื่องนะครับ3-1 โดยได้ประตู 1-0 จากทางกิเยเม่ในนาทีที่ 38 นะครับส่วนทางสุโขทัยมาได้ประตูเสมอเป็น 1-1 ในนาทีที่ 43 จากทางออสมันโซแล้วก็เป็นทางการท่าเรือครับมาขึ้นนำ2-1 ในนาทีที่ 48 นะครับจากแฮมิลตันซัวเรสแล้วก็มีทางบดินทร์ผาลามาปิดกล่องเป็น 3-1 ในนาทีที่ 80 จากทางบดินทร์ผาลานะครับทำให้การท่าเรือเนี่ยชนะ 2 เกมติดครับมีเพิ่มเป็น 17 คะแนนขึ้นมาเป็นอันดับที่ 6 ส่วนทางสุโขทัยเนี่ยแพ้เกมแรกในรอบ 6 เกมนะครับ 6 เกมมี 10 แต้มอยู่อันดับ 12 นะครับคู่สุดท้ายก็เป็นคู่ที่เป็นดราม่าประจำสัปดาห์นี้เลยก็ได้นะครับเป็นทางเมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอทางพีทีประจวบเป็นเกมที่ทางมาริโอยูรอฟสกี้บอกว่าเป็น last dance ของเขานะครับสุดท้ายแล้วเป็นทางเมืองทองยูไนเต็ดไม่ใช่ last dance ครับมาริโอยังอยู่ต่อเพราะทีมโชว์ฟอร์มสวยเหลือเกินนะครับเปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบไป5-0นะครับโดยเมืองทองมาได้ประตู 1-0 นาที 16 จากทางเฮนรี่อานีเย่ครับ 2-0 นาที 24 จากทางวงศกรชัยกุลเทวิน 3-0 นาที 42 จากจุดโทษของซาดอร์มิซาเยฟครับ 4-0 จากทางลูคัสโฮชานาที 48 และเป็น 5-0 ในนาทีที่ 90 บวก 2 จากทางภูมินแก้วตานะครับทำให้เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยได้เฮนัดแรกในรอบ 6 เกมนะครับมีเพิ่มเป็น 10 คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 ส่วนทางพีทีประจวบอยู่ที่ 11 เหมือนเดิมนะครับก็ปีทั้งหมด 4 คู่เนี่ยก็ผลออกมาเป็นตามนี้ก็ใครอยากจะรู้เบื้องหลังเบื้องลึกในเกมรวมถึงแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับเกมเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอามาคุยให้ฟังกันตรงนี้นะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วและก็อย่าลืมนะครับอยากจะดูฟุตบอลสนุกๆก็อย่าลืมไปตามลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของเราหรือไปที่ไลน์แอด toon united ก็ได้นะครับเพื่อเข้ากลุ่ม VIP ของเราดูบอลกันสนุกๆนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ